สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับปริศจะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับปริศเองก็ห่างหายจากการทำคลิปรีวิวเหรียญของหลวงปู่เนาะเพราะว่า หลังๆมานี้ปริศไม่ได้เข้าไปเช่าหลวงปู่เลยนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับน่าเก็บมากๆนะพี่นะปริศก็เลยไปปิดมา 2 รุ่นนะครับ ในรุ่นนี้นะครับจะเป็นเหรียญหันข้างพลิกดวงนะครับ ก็จะเป็นเหรียญทรงไข่แบบนี้นะครับ หลวงปู่บุญมาโชติธัมโมสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ จังหวัดปราจีนบุรี 2567 นะครับ อันนี้นะเหรียญพลิกดวงนะครับ ส่วนกล่องนี้สีน้ำเงินนะครับ จะเป็นเหรียญหันข้างรุ่นพลิกชีวิตนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหันข้างเช่นกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นขอบนะครับ ยกขอบแบบนี้นะ หลวงปู่บุญมาโชติธัมโมสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี 2567 นะครับนี่นะ เป็นเหรียญ2พลิกเนาะ <laughs> มีพลิกดวงกับพลิกชีวิตนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกล่องสีเหลืองกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นพลิกดวงนะครับ เหรียญจะมีลักษณะความสวยงามแบบไหนนะพี่นะ1 2 3อ๋อยังนะครับ 1 2 3โอ้โหนะครับปริได้มาก็จะเป็นงานลงยาแดงนะครับ จะเป็นเหรียญหันข้างนะพี่นะ พลิกดวงนะครับ จะเป็นทรงไข่หันข้างแล้วก็เป็นขอบเรียบนะครับ จะเป็นงานคุยพื้นด้วยนะครับ เขาก็จะมีใบรายการบอกเนาะเป็นรายการที่ 98 นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะ พื้นแดงจีวรเหลืองแล้วก็หลังขาว จัดสร้างเพียง 30 เหรียญเท่านั้นนะครับ โอ้โหนะครับพี่สวยๆ สร้างน้อยด้วยนะครับ 30 เหรียญ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับสำหรับรายการนี้นะ อยู่ในกล่องเหลืองนะครับ เหรียญพลิกดวงนะครับ ต่อไปนะครับ ในเหรียญที่ 2 จะเป็นเหรียญพลิกชีวิตนะครับ อันนี้จะเป็นขอบแบบนี้นะ มาดูกัน มาดูเหรียญแท้เหรียญจริงนะครับ 1 2 3โอ้โหนะครับ สวยมากนะครับพี่ อันนี้ก็เป็นงานลงยาแดงเช่นกันเนาะ จะเป็นงานยกขอบนะครับ นี่ ซึ่งดูจากเอกลักษณ์นะครับ อันนี้ปริศว่าน่าจะเป็นผู้สร้างเดียวกันนะครับสำหรับ 2 รุ่นนี้นะครับ เขาก็ทำออกมา 2 รุ่น 2 ขอบนะครับ มีขอบเรียบกับยกขอบนะพี่ แล้วก็แยกสีกล่องนะครับ อันนี้คือเหรียญพลิกชีวิตนะครับ นี่นะ ก็จะเป็นหลวงปู่หันข้างเช่นกันนะครับ แล้วก็จะเป็นงานยกขอบแบบนี้ ส่วนรายการดู <laughs> ส่วนรายการนะครับลืมดูนะครับ เขาก็มีบอกมาเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่ 10 นะครับ เนื้อนวะมันปูนะครับ นวะมันปู คือยังไงเอ่ย นวะมันปู จีวรเหลืองหลังแดงนะครับ จัดสร้างเพียง 33 เหรียญเท่านั้นนะครับ นี่สร้างน้อยมากนะครับ ทั้ง 2 เหรียญ2 รายการนี้นะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามทีละเหรียญกันนะพี่ โอ้โหนะ เดี๋ยวเรามาดูพลิกดวงกันก่อนนะครับ นี่นะครับพี่ก็ลักษณะเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญทรงไข่นะครับ เป็นงานคุ้ยพื้นลงยาแดงนะครับ แล้วก็เป็น หลวงปู่หันข้างนะครับ ส่วนเหรียญนี้จะเป็นหลวงปู่หลับตานะครับพี่ นี่นะครับ เดี๋ยวรีบซูมให้ดูเนาะ นี่นะครับ ตรงห่วงนะครับ ก็จะเป็นห่วงตันนะครับ แล้วก็จะมีธรรมจักรนะครับ แบบนี้นะครับ รายละเอียดนะครับ สวยคมชัดนะครับพี่ โครงหน้าต่างๆ งานแกะบล็อกนะครับ เหมือนหลวงปู่มากนะพี่นะ ถ้าเกิด FC ท่านไหนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่บุญมานะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้คือโครงหน้าของหลวงปู่เลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นคำว่าพลิกดวงนะครับ ตามมาด้วยยันอุณาโลมทั้งซ้ายและขวา เป็นงานคุ้ยพื้นลงยาแดงนะครับ สวยมากนะพี่นะงานลงยานะครับ ไม่มีฟองอากาศเลยนะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะพี่นะ 1 2 3โอ้โห สวยๆนะครับ ด้านบนจะเป็นคำว่าหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นยันนะพี่ ซึ่งเป็นยันที่ปริศไม่เคยเห็นเลยนะครับ แบบนี้นะ โอ้โห ไม่รู้เรียกว่ายันอะไรนะครับ FC ท่านไหนมีความรู้นะครับ หรือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่บุญมานะครับ พอจะบอกได้ไหมครับว่าเนี่ยเรียกว่ายันอะไรนะครับ หรือว่าใครมีข้อมูลก็แจ้งมาได้นะ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ 2567 จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นี่นะ แล้วก็ในเหรียญนี้นะครับปริศจะได้หมายเลข 17 นะครับ เขาจะตอกด้านบนแบบนี้นะ มีศาลาแล้วก็ตอกด้วยหมายเลข 17 นะครับ อันนี้เป็นงานเลเซอร์เนาะไม่ใช่งานตอกเนาะ ได้เหรียญหมายเลข 17 นะครับ สร้างเพียง 30 เหรียญเท่านั้นนะ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ลงยาแดง หลังยาขาวนะครับ ส่วนเหรียญที่2นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญพลิกชีวิตนะครับ ซึ่งก็จะเป็นหลวงปู่หันข้างเช่นกันนะครับ แต่ว่าองศาจะแตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับ ก็จะเป็นงานยกขอบแล้วก็ตามมาด้วยพลิกชีวิตนะครับ ก็จะเป็นขอบลงยาสีขาวด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นงานลงยาแดงนะครับ งานคุ้ยพื้นเช่นกัน ด้านล่างจะเป็นคำว่าพลิกชีวิตนะครับ แล้วก็มียันอุณาโลมซ้ายขวานะครับ ลักษณะ อาจจะเหมือนกันนะครับ2เหรียญนี้นะ ซึ่งปริศคิดว่าน่าจะเป็นผู้สร้างเดียวกันเนาะ แต่ว่า องค์ปู่ก็จะแตกต่างกันนะครับ อยู่ที่องศาเนาะ ส่วนเหรียญพลิกชีวิตนะครับ องศาน่าจะประมาณสัก 45 องศาเนาะ ประมาณนี้นะครับ 45 องศา ส่วนเหรียญเนี้ยน่าจะองศาประมาณสัก 50 องศาหรือเปล่าเอ่ย 50 หรือ 60 องศาประมาณนี้นะครับ นี่ยังไม่ 90 องศานะ มาเดี๋ยวเรามาดูเหรียญนี้ก่อนนะครับ ซึ่งในพิมพ์นี้หรือว่าบล็อกนี้นะครับ จะเป็นหลวงปู่ลืมตาแบบนี้นะครับ หันประมาณ 45 องศานะครับ รายละเอียดลายเส้นต่างๆนะครับ สวยคมชัดชัดเจนนะครับ นี่เหมือนหลวงปู่มากนะครับ พลิกชีวิตยันอุณาโลมด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านบนเป็นห่วงตันแล้วก็มีธรรมจักรเช่นกันเนาะ นี่นะครับ เป็นเอกลักษณ์พิมพ์เดียวกันนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ โอ้โหนะครับพี่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นงานคุ้ยพื้นลงยาแดงด้วยนะครับ นี่ลงยาแดงทั้งหน้าและหลังนะครับ โอ้โห ยันสวยมากนะพี่ สำหรับเหรียญรุ่นนี้เนาะ แล้วก็ด้านบนจะเป็นคำว่าสำนักสงฆ์เขาแก้วทองจังหวัดอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ หลวงปู่บุญมาโชติธัมโมอายุ 95 ปีนะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นยันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า จะได้หมายเลข 28 นะครับ แล้วก็ตอกนอนหนูนะครับ เนื้อนวะนะ เป็นเลขโค้ด ลักษณะเหมือนกันนะครับ สไตล์เดียวกัน เห็นไหมเอ่ยปริศเลยคิดว่าน่าจะเป็นผู้สร้างเดียวกัน แต่ว่า ออกมา 2 รุ่นพร้อมกันนะครับพลิกดวงกับพลิกชีวิตนะครับ นี่สวยคนละแบบนะพี่นะ งานขอบเรียบนะครับ นี่อันนี้คือสวยดีมีเอกลักษณ์นะครับ ส่วน พลิกชีวิตนะครับ ขอบก็เป็นทันสมัยนะครับ เป็นขอบตามยุคตามสมัยนะ นี่เป็นยังไงกันบ้างครับพี่สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับพลิกดวงแล้วก็พลิกชีวิตนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่สวยมากๆเนาะปริศเองก็ห่างหายจากการทำหลวงปู่บุญมามานานนะครับ ไม่ได้ตามหลายรุ่นมากๆนะครับ แล้วก็กลับมาตามรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าสวยงามสวยจริงๆนะพี่นะ สุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝาก FC ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วย แล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้ FC ได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ นี่ สวยดีมีเอกลักษณ์